สุโขทัยผมอยู่ใกล้อยู่อยู่ใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอ่ะ ท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะเวียนมาชมที่โรงงานได้นะครับ แล้วก็ที่บ้านจะมีพิพิธภัณฑ์นะครับมีพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเนาะเป็นเทวาลัยนะครับ แล้วก็มีเทวาลัย ไว้เทวาลัยพระพิฆเนศนะครับ ปลุกเสกแล้วด้วยแล้วก็ผ่านพิธีกรรมทาง ทางฮินดูมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คนก็จะมากราบไหว้กันที่บ้านนะครับ แล้วมีทรงไทยทรงไทยที่เก็บของเก่า นะครับไว้ให้ไว้ให้คนที่มาเที่ยวชมที่บ้านเนี่ย เข้ามา เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าบริการ